สวัสดีค่ะ หนูนุ้งนิ้งกณัชชาศิริฤกษ์รัตนานักข่าวเยาวชนพลังดีค่ะ ตอนนี้นะคะหนูก็ได้อยู่ที่ท่าราชวรดิฐค่ะ และหนูก็จะพาทุกคนมาชมการแสดงเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาณวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ซึ่งกองทัพเรือนะคะได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต อัญเชิญเรือพระที่นั่ง3ลำนะคะ โดยมีเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 และเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชค่ะ ประชาชนก็ได้เริ่มทยอยกันมารอชมการแสดงแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ ประชาชนเนี่ยสามารถร่วมชมการแสดงสาธิตการเห่เรือเฉลิมพระเกียรติแบบผูกทุ่นในวันที่ 28 และ 29 กรกฎาคม 2567 วันละ 2 รอบ รอบละ 25 นาทีค่ะ ขณะนี้นะคะพี่ๆทหารก็ได้เตรียมลงเรือพระราชพิธีแล้วค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับเกียรติมาลงเรือในวันนี้คะ
ครับรู้สึกภาคภูมิใจมากครับที่เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของการรับราชการที่เป็นทหารเรือครับได้รับเกียรติอย่างสูงสุดในชีวิตเลยครับ ภูมิใจมากครับ
ในวันนี้ฝีพายแต่งกายเหมือนจริงกับในวันที่จะมีพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐิน ในส่วนของเรือพระที่นั่งตกแต่งด้วยมาลัยคล้องคอเรือ พระที่นั่งบัลลังก์กัญญา รวมถึงม่านทอง สวยงามเป็นที่น่าประทับใจอย่างยิ่งค่ะ แม้วันนี้สายฝนได้โปรยปรายลงมาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค ฝีพายทุกท่านยังคงทำหน้าที่อย่างดีเยี่ยมเพื่อให้สมพระเกียรติ
ตอนนี้นะคะหนูก็ได้อยู่ที่อาคารราชนาวิกสภาค่ะ ก็จะมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 10 อยู่ค่ะ
บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นการจัดแสดงรูปภาพเกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 10 ค่ะ แล้วก็จะมีการนำชุดของฝีพายเนี่ยมาจัดโชว์ด้วยค่ะ
หนูนุ้งนิ้งกณัชชาศิริฤกษ์รัตนานักข่าวเยาวชนพลังดี ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ